เอสโตเนีย หรือชื่อทางการคือสาธารณรัฐเอสโตเนียฟินแลนด์ ทิศตะวันตกติดกับทะเลบอลติก มีพรมแดนทางทิศใต้ติดกับประเทศลัตเวีย และทางทิศตะวันออกติดกับประเทศรัสเซีย เอสโตเนียมีพื้นที่ สี่หมื่นห้าพันสองร้อยยี่สิบเจ็ด ตารางกิโลเมตร ประเทศเอสโตเนียปกครองด้วยระบอบสาธารณรัฐประชาธิปไตยแบบรัฐสภา มีประธานาธิบดีเป็นประมุข และมีการแบ่งเขตการปกครองออกเป็นเทศมณฑลจำนวน สิบห้า เทศมณฑล โดยมีเมืองหลวงชื่อว่าทาลลินน์ เอสโตเนียมีจำนวนประชากรของประเทศที่น้อยที่สุดในประเทศสมาชิกของสหภาพยุโรป เอสโตเนียประกาศเอกราชครั้งแรกในปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด ก่อนจะถูกยึดสหภาพโดยโซเวียต นาซีเยอรมนี และสหภาพโซเวียตอีกครั้ง หลังจากสงครามโลกครั้งที่สอง เอสโตเนียกลับมาเป็นรัฐเอกราชอีกครั้ง หลังจากการล่มสลายของสหภาพโซเวียต ต่อมาเอสโตเนียเข้าร่วมองค์การสนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือและสหภาพยุโรป
ระบบการเมือง มีการปกครองระบอบประชาธิปไตยแบบรัฐสภา โดยมีประธานาธิบดีเป็นประมุขของประเทศ ภายใต้รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน ซึ่งประกาศใช้เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบห้า
ลักษณะภูมิประเทศ สาธารณรัฐเอสโตเนีย เป็นรัฐอธิปไตย ตั้งอยู่เหนือสุดของคาบสมุทรบอลติก ทวีปยุโรปเหนือ มีลักษณะภูมิประเทศซึ่งเต็มไปด้วยแอ่งน้ำ มีพื้นที่ราบต่ำ เป็นหนึ่งในประเทศที่มีทัศนียภาพที่สวยงาม โดยมีพื้นที่ราบ ภูเขา ทะเลสาบ ป่าที่อุดมสมบูรณ์ เกาะที่มีความสวยงาม และหน้าผาหินปูน โดยมีอาณาเขตติดต่อกับประเทศต่างๆ คือ ทิศเหนือมีอาณาเขตติดต่อกับอ่าวฟินแลนด์ มีพรมแดนทางทิศใต้ติดต่อกับประเทศลัตเวีย ส่วนทิศตะวันตกติดกับทะเลบอลติก และทิศตะวันออกติดกับประเทศรัสเซีย ซึ่งเอสโตเนียมีพื้นที่ทั้งหมด สี่หมื่นห้าพันสองร้อยยี่สิบเจ็ด ตารางกิโลเมตร และใหญ่เป็นอันดับที่หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดของโลก
เศรษฐกิจ ส่งออกสินค้าอุปกรณ์ไฟฟ้า ไม้และสิ่งผลิตภัณฑ์จากแร่ ผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร เครื่องจักร เครื่องใช้
นำเข้าอุปกรณ์ไฟฟ้า อุปกรณ์ขนส่งสินค้าทางการเกษตร ผลิตภัณฑ์จากแร่ เครื่องใช้เครื่องจักร และอีกทั้งยังเป็นคู่ค้านำเข้าหลักคือ ประเทศฟินแลนด์ ประเทศเยอรมนี ประเทศลิทัวเนีย ประเทศสวีเดน และประเทศรัสเซียค่ะ
แบ่งตามเขตการปกครองได้ดังนี้ หนึ่ง เทศมณฑลฮายู สอง เทศมณฑลฮีอู สาม เทศมณฑลอิตา-วิรู สี่ เทศมณฑลแยวา ห้า เทศมณฑลเยอเกวา หก เทศมณฑลแลเน เจ็ด เทศมณฑลแลเนวิรู แปด เทศมณฑลแปนู เก้า เทศมณฑลเปิลวา สิบ เทศมณฑลรับลา สิบเอ็ด เทศมณฑลชาเล สิบสอง เทศมณฑลตาร์ตู สิบสาม เทศมณฑลวัลกา สิบสี่ เทศมณฑลวิลยันตี สิบห้า เทศมณฑลเวอรู
ปราสาทรักแว รักแวเป็นเมืองทางตอนเหนือของประเทศที่มีประวัติศาสตร์เกือบ หนึ่งพันห้าร้อย ปี สถานที่ท่องเที่ยวที่ใหญ่ที่สุดของเมืองคือ ปราสาทรักแว ซึ่งปัจจุบันกลายเป็นสวนสนุกย้อนยุคไปยังสมัยยุคกลาง ที่มีกิจกรรมทั้งการปรับแต่งอาวุธของอัศวิน การเล่นแร่แปรธาตุ การเที่ยวชมห้องเก็บไวน์ใต้ดินในยุคโบราณ หรือการลิ้มลองอาหารในยุคกลางได้ ซาเรมา ซาเรมาเป็นเกาะที่ใหญ่ที่สุดของประเทศซึ่งตั้งอยู่ในทะเลบอลติก โดยเกาะนี้มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า แปดพัน ปี นักท่องเที่ยวส่วนมากใช้เวลาไปกับคูเรสซาเร เมืองเอกของเกาะที่มีปราสาทอยู่ในยุคกลางตั้งอยู่ แต่หากคุณมองหาสถานที่ปีนเขา เที่ยวชมบรรยากาศ ดูนก หรือถ่ายภาพสวยๆ แล้วล่ะก็ คาบสมุทรเซิร์ฟ คือจุดหมายปลายทางที่คุณไม่ควรพลาด